สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องโอชิพาเล่นเกมกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำละคร เรื่อง ยันจัง แย่งรุ่นพี่กับหนามหัวใจคนที่หนึ่งใครอยากดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และไปดูกันเลย Let's go รุ่นพี่คะ ฉันชอบรุ่นพี่มานานแล้วนะคะ เมื่อไหร่ฉันจะได้คบกับรุ่นพี่สักที ฉันอยากคบกับรุ่นพี่ซะเหลือเกิน เขาหล่อมากๆเลย แหม นี่ คิดจะมาแย่งแฟนฉันเหรอยะ นี่เดี๋ยวได้เจอดีกัน รุ่นพี่หล่อจังเลย เดี๋ยวรีบเอากระเป๋าไปเก็บแล้วไปจัดการยีนั่นดีกว่า ได้ข่าวว่านางอยู่กล้องให้ห้าเอ้ย ห้อง ใกล้ๆพี่รุ่นพี่ด้วยนี่ ฉันจะจัดการเลย นี่ ไม่ยอม ไม่แย่งรุ่นพี่ไปจากฉัน ฉันจะจัดการแก ฉันว่าถ้าเราฆ่าเนี่ย มันจะต้องมีคนเห็นแน่เลย เราจะต้องใช้ คนที่เราจับ <laughs> นี่ไงเข็มฉีดยา เดี๋ยวหยิบก่อนดีกว่า <laughs> หลังจากนั้นก็ใส่ยาสลบ แค่นี้ก็ได้ละ ยาสลบอยู่ไหนนะ อยู่นี่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่ เดี๋ยวลองฉีดให้พี่ประธานคนนี้กันดีกว่า ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูผลก่อน พี่ประธานเขาเป็นไรอ่ะ นั่นมัน ยากระตุ้นการฉี่นี่นา ฉันจะแกล้งนางให้นางอายแล้วก็ลาออกไปเลย นางอยู่ชั้น 3นี่นา พี่ เดินชนแล้วก็ไม่ขอโทษ ไม่มีมารยาทไอ้ผมเขียวเอ้ย โอ๊ย นี่เธอมากับฉันหน่อยสิ ได้เลย ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว ได้ เธอรอฉันด้วยสิ ฉันวิ่งช้า จ้า รู้แล้ว นี่ลงมาช้าจริงๆ นี่เธอเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย แหมนี่ โอ๊ย อะไรอะ อ๋อ ขอโทษนะ พอดีเมื่อกี้ดินสอเผลอจิ้มอะ ไม่ทันหรอกอย่า <laughs> เอาให้ตรง เอาให้แตกตรงนี้แหละ ไม่ทันหรอก ฉันจะยื้อนางไว้ นี่เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำนะเธอ หนึ่งนี่ เดี๋ยวได้เจอดีกัน เดี๋ยวฉันจะทำเชื้อเพลิง <laughs> ทีนี้นางก็จะไฟลุก <laughs> คิดแล้วดีจังเลย เอ๊ะ แต่ส่วนผสมนี้ก็ต้องมีฉี่ของรุ่นพี่ด้วย จะได้กลิ่นเหม็นๆ รู้สึกดีจังเลย โรงเรียนเปิดเพลงอะไรเนี่ย ไม่เห็นเพราะเลย เดี๋ยวไปเรียนกันดีกว่า วิชานี้วิชาชมรม นี่ไงเพื่อนฉัน ฉันทำให้เขาฉี่อายดีกว่า รุ่นพี่โดนแล้ว อายแน่เลย นี่แน่อีกคน โอ๊ย ฉีดอะไรอะเจ็บนะ โอ๊ย เจ็บบ้า อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ๊ย โอ๊ย ปวดฉี่ โอ๊ย ปวดสักที เฮ้ย ให้พี่เขาฉี่แตกกันดีกว่า โอ้ย ฉันเอาน้ำมันไปแทนที่ฉี่แล้ว หลังจากนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าอันไหนน้ำมันอันไหนฉี่ ขอพบน้องโอซนะด้วยค่ะ เอ้ย อ่ะ โอซนะออกไปหาพี่เขาสิ ค่ะค่ะ เธอออกมาสิ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยอีนี่ตอนแรกนึกว่าเป็นน้อง แหม เรียกฉันน้องเองเลย พูดอะไรอะได้ยินนะ อ๋อ เปล่าค่ะ รีบเดินมาสิ ชักช้าเป็นเต่าอยู่ได้ อุ้ยห้องนี้แอร์เย็นมากเลย แหม อยากจะมีส่วนร่วมอะ คิดไปเถอะ ไม่มีแล้วหรอก รีบเดินมาสิ ชักช้าเป็นเต่าอยู่ได้ เฮ้ย ค่ะ รู้แล้ว โอ๊ย เร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ค่ะค่ะค่ะรีบอยู่ ขอคุยกับพี่คนนี้ก่อน น้องครับ พี่ขอจีบได้ไหมครับ อ๋อ หนูมีแฟนแล้วค่ะ ช้าจริงๆ นี่คะน้องเร็วๆหน่อย เฮ้ย จะมีคนเยอะจัง มานี่สิ จะไปไหนล่ะ ทีนี้เท้านางเหลือน้ำมันแล้ว นี่น้องตามพี่ขึ้นมาในห้องดนตรีหน่อยสิ ทำไมล่ะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะทำมายากลไฟให้ดู พี่คะแต่เท้าหนูเลอะน้ำมันอยู่ ไม่ต้องพูด อ้า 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 โอ๊ยร้อน อ้า ขำเยอะไปก็ไม่ดีอีก เดี๋ยวลากศพนางนี่ไปทิ้งก่อนดีกว่า เอาไฟแช็กทิ้งในถังขยะก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีคนรู้ <laughs> วิทำไมแถวนี้คนเยอะจัง คนอย่างเยอะเลยเนี่ย คนแถวนี้ เดี๋ยวเอาศพทิ้งก่อนดีกว่า ว้ายนางโอสนะ ตายแล้วตายอีก โดนไฟเผาแล้วไฟอีก <sighs> ดวงสวยจริงๆเรา บ๊ายบายนะจ๊ะ เราไปเจอกัน ไปหารุ่นพี่ดีกว่า เดี๋ยวเช็ดน้ำมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีใครรู้ เฮ้ยขี้เกียจเช็ดแหละ คงไม่มีใครรู้หรอกมั้งว่าฉันเป็นคนฆ่า <laughs> ได้เวลาเข้าเรียนละ ไปหารุ่นพี่ดีกว่า เอ๊ะรุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยรุ่นพี่หายไปอีกละ เหนื่อยใจจริงเลย เอ๊ะ ไปบอกเพื่อนหน่อยดีกว่าว่าฉันน่ะได้เป็นแฟนใหม่รุ่นพี่แล้ว นึงนี่ รุ่นพี่นี่ชั่วมากเลยอะ แล้วครูเรียกไปประชุมที่หอประชุมทำไมเนี่ย เอ๊ะหลบไปสินี่ เฮ้ยนั่นไงรุ่นพี่ นางนั่นโกหกแน่เลย นางนั่นไม่ได้เป็นแฟนกับรุ่นพี่หรอก เอ๊ะ ตายแล้ว ฉันจะทักผิดคนซะละ <laughs> นี่ไงรุ่นพี่ รุ่นพี่คะหนูขอเป็นแฟนด้วยได้ไหมคะ เอิม พอดีพี่มีแฟนใหม่แล้วอ่ะน้อง ชื่ออะไรเหรอคะ อ๋อ ชื่ออมายน่ะ เอ้า ไลบาลุไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เหรอคะ อ๋อ นั่นเขาโกหกอ่ะ เขาก็ชอบพี่เหมือนกันนะ แต่อมายอ่ะเขาอยู่ชมรมทำอาหาร เขาเป็นหัวหน้าชมรมทำอาหารเลย นั่นน่ะที่ใส่ปลอกแขนสีฟ้าและผมสีฟ้านั่นน่ะ ไหนค่ะดูนะคะ นี่เธอใช่อมายหรือเปล่า ใช่ ฉันคืออมายเอง อุ๊ย เธอเสียงหวานจัง เข้าแถวก่อนดีกว่า อะไรอีกเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ครูจะมาเนี่ย เดินชักช้าอยู่ได้ เดินช้าก็ช้า นักเรียนคะ ครูจะมาประกาศเรื่องการตาย ของ เด็กหญิงโอสนะ <laughs> รู้แล้วเหรอ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนฆ่า แต่น่าจะเป็นบุคลากรของคนในโรงเรียนเรา ทางโรงเรียนเราขอสั่งปิด1 วันค่ะ ดีใจมากเลย <laughs> ในที่สุดก็ได้ปิดแล้ว บ๊ายบายนะคะครูใหญ่ กลับ บ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ดีใจจังเลย ลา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  ลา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  เดี๋ยวดูสืบข้อมูลของอามายก่อนดีกว่า ฮะ เพิ่งคบกันได้วันเดียวก็จะออกเดทกันพรุ่งนี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ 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 ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ยังไงฉันก็ต้องจัดการอามาให้ได้ในวันนี้ แต่ถ้าไม่ทัน พรุ่งนี้นางอามาก็คงจะตายด้วย นิ้วมือของฆาตกรอย่างฉัน <laughs>